สวัสดีครับผมหมูไพศาลนะครับ วันนี้ก็จะทำการเปลี่ยนลำโพงนะครับกับรถ mitsubishi pajero นะปี 2016 จนถึงปี 2018 นะครับซึ่งคุณลูกค้าต้องการที่จะเปลี่ยนลำโพงใหม่นะครับโดยเลือกลำโพงเป็นของแบรนด์ JLaudio นะครับเป็นชุดแยกชิ้นที่จะติดคู่หน้านะครับแล้วก็เป็นชุดลำโพงแกนร่วมที่จะติดคู่หลังนะครับตัวนี้เป็นของแบรนด์ JLaudio นะครับรุ่น C1 650 CW นะครับตัวนี้เป็นลำโพงแยกชิ้นนะครับวูฟเฟอร์ขนาด 6.5 นิ้วนะครับกรวยโพลีนะครับลายรังผึ้งแล้วก็เสริมแร่ธาตุพิเศษนะครับที่ให้เสียงคมชัดใสนะครับตัวโครงสร้างเหล็กปั๊มนะตัวนี้ก็จะติดตั้งแทนที่เดิมนะโดยใช้ spacer ตรงรุ่นนะครับที่จะยึด spacer เข้าไปแทนที่ลำโพงเดิมก่อนนะครับแล้วก็ติดวูฟเฟอร์ เข้าไป แบบนี้นะครับที่ประตูคู่หน้านะครับโดยใช้ปลั๊กตรงรุ่นนะครับ เสียบต่อโดยที่ไม่ต้องตัดต่อสายไฟเดิมรถหรือว่าสายลำโพงเดิมรถนะครับส่วนลำโพงเสียงแหลมนะครับตัวนี้นี่ ในชุดแยกชิ้นก็จะมีลำโพงแหลม soft dome นะครับของแบรนด์ JLaudio ที่จะติดตั้งแทนที่ลำโพงเดิมที่หูช้างนะครับก็จะถอดลำโพงเดิมออกเปลี่ยนเป็น tweeter แหลม soft dome เข้าไปแทนที่นะครับตัวนี้ก็เป็นโดมไทเทเนียมนะครับขอบเป็นขอบผ้าที่มีความยืดหยุ่นดีนะครับให้เสียงคมชัดใสนะครับ ในชุดแยกชิ้นก็จะมีกล่อง passive หรือว่ากล่องกรองเสียงแหลมนะตัวนี้ก็จะเป็นของแบรนด์ JLaudio นะครับที่จะทำหน้าที่กรองความถี่เสียงแหลมนะครับที่จะทำให้ลำโพง tweeter เนี่ยทำงานอย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ส่วนลำโพงคู่หลังนะครับเลือกเป็นของแบรนด์ JLaudio นะครับรุ่น C1650X นะครับเป็นลำโพงแกนร่วม 2 ทาง ตัวนี้ก็เป็นซีรีส์เดียวกันนะครับโครงสร้างเหล็กปั๊มแม่เหล็ก ferrite นะครับขอบ surround นะครับเป็นขอบยางซิลิโคนนุ่มพิเศษนะครับกรวยลำโพงนะครับเป็นกรวยโพลีลายรังผึ้งนะครับแล้วก็เสริมแร่ธาตุพิเศษด้วยนะครับ ตัวนี้แหลม soft dome ตรงกลางนะครับเป็นโดมไทเทเนียมนะครับขอบเป็นขอบผ้าที่ให้ความยืดหยุ่นดีนะครับติดตั้งแทนที่ลำโพงเดิมที่ประตูคู่หลังนะครับ ติดตั้งโดยใช้ spacer ตรงรุ่นนะครับยึดเข้าไปแทนที่เดิมแบบนี้นะครับก็จะเป็นลำโพงตรงรุ่นนะครับโดยใช้ปลั๊กตรงรุ่นนะครับสามารถเสียบต่อกับปลั๊กเดิมรถได้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องตัดต่อสายลำโพงเดิมรถนะครับในชุดนะครับก็จะมีแผ่น damp นะครับทางเรามีโปรโมชั่นนะครับติดตั้งชุดลำโพง JL นะทั้งชุดหน้าและชุดหลังเนี่ยแถมแผ่น damp แบรนด์ Ground Zero นะครับให้ทั้งหมด 4 แผ่นก็คือ damp ประตูให้ทั้งหมด 4 บาน เพิ่มประสิทธิภาพนะครับความแข็งแรงของประตูนะที่จะทำให้ลำโพงแต่ละตัวเนี่ยทำงานอย่างมีประสิทธิภาพนะครับในชุดยกเซตนะครับกับโปรโมชั่นชุดนี้นะครับพร้อมติดตั้งในราคาเพียง 12,900 บาทนะครับสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่ร้านไพศาลเทคนิคหนองแคสระบุรีนะครับ ตอนนี้ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับลำโพงนะครับ JLaudio นะครับชุดแยกชิ้นนะครับตัวนี้ก็ติดตั้งแทนที่ลำโพงเดิมนะครับ damp ด้วยแผ่น damp Ground Zero นะครับ damp เต็มบานนะครับแล้วก็เก็บงานสวยงาม ตัวนี้ก็ติดตั้งกล่อง passive นะครับตัวนี้ก็ติดกาวเรียบร้อยนะครับแข็งแรง นะครับตัวเสียงแหลมนะครับก็ติดตั้ง ในช่องเดิมนะนี่คือด้านหลังแล้วก็ด้านหน้ายังทรงสภาพเดิมรถอยู่นะไม่ต้องดัดแปลง สภาพเดิมรถนะครับ ส่วนประตูหลังก็ติดตั้งลำโพงนะครับ JLaudio นะครับชุดแกนร่วมนะติดตั้งเข้าแทนที่เดิมนะ damp ด้วยแผ่น damp กาวซีโร่นะครับเพิ่มความแข็งแรงให้กับ แผงประตูนะก็จะสร้างตู้ที่แข็งแรงขึ้นนะครับตัวนี้ก็ damp เก็บงานสวยงามนะใช้ปลั๊กตรงรุ่นนะครับพอเสียบต่อแล้วก็เก็บงานอย่างดีนะครับ ตอนนี้ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับชุดลำโพง JLaudio นะครับติดตั้งกับรถ mitsubishi pajero ในปี 2016 จนถึงปี 2018 นะครับได้อย่างลงตัวนะครับติดตั้งเข้าตำแหน่งเดิมนี้โดยไม่ดัดแปลงสภาพเดิมรถนะครับวูฟเฟอร์ก็ติดตั้งที่เดิมนะที่ประตู แล้วก็แหลม soft dome ติดตั้งที่หูช้างนะครับแล้วก็ลำโพงแกนร่วมติดตั้งด้านหลังนะครับเดี๋ยวมาฟังเสียงดูนะครับว่าเป็นยังไง ก็ถือว่าสุดยอดนะครับทั้งเสียงเบสเสียงกลางเสียงแหลมนะครับที่คมชัดใสแล้วก็เบสเนี่ยตึบมากนะครับติดตั้งโดยที่ไม่ต้องเพิ่ม sub box ก็ได้นะครับกับชุดนี้นะครับท่านที่ใช้รถรุ่นนี้อยู่นะครับอยากจะได้ลำโพงที่ติดตั้งตรงรุ่นนะครับโดยที่ไม่ต้องดัดแปลงสภาพเดิมรถกับ mitsubishi pajero ปี 16 จนถึงปี 18 นะครับก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่ร้านไพศาลเทคนิคหนองแคสระบุรีนะครับ